ในวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการกลับบ้านของเรา เรามาเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้คุยกันไปว่าการที่เราจะไม่หลงทางเราควรจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือความรักของพ่อ และอย่างที่สองก็คือการเสียสละของพี่ชาย ซึ่งในที่นี้หมายถึงการสละชีวิตของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเรา ในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงบ้านที่เราจากมา และเมื่อถึงเวลาหนึ่งเราคาดหวังที่จะกลับไป เมื่อเวลาเราอ่านคำอุปมาเรื่องบุตรผู้หลงหาย เราก็จะเน้นอยู่ที่บริบทของลูกาบทที่ 15 แต่ว่าในวันนี้อยากจะให้เราได้ถอยออกมา และมองเห็นบริบทของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ทั้งในเรื่องการพลัดถิ่น และในเรื่องการกลับสู่บ้านเกิดที่แท้จริง ซึ่งสิ่งนี้เป็นประเด็นที่สำคัญของพระคัมภีร์ บุตรคนเล็กนั้น ตอนแรกเขาก้าวออกจากบ้านไปด้วยความคาดหวังว่าจะเจอสิ่งที่ดี แต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เขาเจอกลับกลายเป็นความผิดหวัง และนั่นทำให้เขาคิดถึงบ้าน นึกถึงอาหารดีๆ ในบ้านของพ่อ และเราเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคำว่าบ้านเป็นคำที่มีอิทธิพลมากๆสำหรับมนุษย์ ถ้าสมมติเด็กคนนึงไม่มีที่ไหนที่เขารู้สึกผูกพันเหมือนกับบ้าน ก็จะไม่สามารถผูกพันกับใครได้ง่าย ๆ เมื่อเขาโตขึ้นมา เราหลาย ๆ คนก็มีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับผู้คน เกี่ยวกับเรื่องราว เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในบ้าน เป็นที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นบ้านอย่างแท้จริง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเรากลับไปในที่เดิมที่นั้นในความทรงจำของเรา หลาย ๆ ครั้งเรากลับพบความผิดหวัง ความทรงจำที่เรามีให้กับประสบการณ์เหล่านั้นมันอาจจะดีก็จริง แต่พอเวลาเราเดินทางกลับไปจริง ๆ พบสถานที่จริง มันกลับเจ็บปวด เพราะว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว การเยี่ยมเยียนสถานที่นั้นกลับทำให้เกิดความรู้สึกสูญเสียอย่างรุนแรง นั่นทำให้เห็นว่ามุมมองเรื่องของคำว่าบ้าน เป็นแนวคิดที่ทรงพลัง แต่ว่าไม่ได้เข้าใจได้ง่าย ๆ บ้านกำลังเปิดเผยแรงปรารถนาลึกๆข้างในใจของเรา ที่แสวงหาที่ที่เหมาะสมแล้วก็เข้ากับเราได้อย่างแท้จริง เราจะสามารถเป็นตัวเองยังไงก็ได้ แล้วก็เป็นที่ที่เราจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่มันกลับดูเหมือนว่าไม่มีที่ไหนในโลกที่จะสามารถตอบสนองความต้องการนี้ได้ ความทรงจำต่างๆ เกี่ยวกับบ้านมันอาจจะปลุกเร้าความรู้สึกทั้งภาพ เสียง หรือแม้แต่กลิ่น มันมีพลังที่จะปลุกความรู้สึกเหล่านั้นกลับขึ้นมา แต่มันก็ทำได้แค่ปลุกความรู้สึกเหล่านั้น มันไม่สามารถทำให้เราได้รับการเติมเต็มได้ หลาย ๆ คนพอถึงเวลาช่วงคริสต์มาสก็มีความคาดหวังว่าคริสต์มาสน่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆเนาะครอบครัวได้ใช้เวลาด้วยกัน หรือว่าเราได้สนุกกับเพื่อน หรือว่าเราได้ทำอะไรที่เราคิดว่ามันจะเต็มล้นเติมเต็มในความสุขของเรา แต่พอถึงเวลามันกลับไม่เป็นอย่างนั้น มันทำให้ความรู้สึกที่คาดหวังเหล่านั้น พลิกกลับไปเป็นความหดหู่ความผิดหวังไปโดยปริยาย และถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดูเหมือนกับว่าเราทุกๆ คนมีความเป็นลูกคนเล็ก เราทุกๆ คนคือคนที่พลัดหลงถิ่น ซึ่งโหยหาที่จะกลับบ้านทำไมความรู้สึกของบ้านมันถึงทรงพลังขนาดนี้ ถ้าเราสำรวจดูในพระคัมภีร์ เราจะเห็นประเด็นแบบนี้อยู่ตลอดทางพระคัมภีร์ เรื่องราวที่ได้พูดไปเมื่อกี้ จริง ๆ แล้วกำลังสะท้อนภาพใหญ่ที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ตั้งแต่ปฐมกาลเราก็ได้พบว่าทำไมเราถึงเหมือนคนที่พลัดถิ่น ไม่ได้เหมือนคนที่อยู่บ้านจริง ๆ เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างเราให้อยู่ในสวนเอเดน ถูกสร้างขึ้นเพื่ออยู่ในโลกนั้น ไม่มีการตัดขาดจากพระเจ้า ไม่มีการเสื่อมสลาย ทุกๆวันใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับพระเจ้า อยู่เพื่อเทิดทูนพระเจ้ารับใช้พระเจ้า รู้จักพระเจ้าชื่นชมพระองค์ และนั่นคือบ้านดั้งเดิมของเรา แต่ตามคำอุปมาของพระเยซู เราพบว่าบิดาของบ้านนั้นคือพระเจ้า และเรารำคาญที่จะต้องอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า เราอยากจะมีชีวิตโดยไม่ต้องให้พระเจ้ามาแทรกแซงเรา เราเลยหันหนีแล้วก็เหินห่างจากพ่อ ผลก็คือเราต้องออกจากบ้าน พระคัมภีร์กำลังบอกว่าพวกเราเป็นเหมือนคนร่อนเร่ และเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่มีทางสามารถตอบสนองความโหยหาที่ลึกที่สุดของเราได้ เราอยากจะมีกำลัง เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี เราอยากจะให้ความหวังเราประสบผลสำเร็จ แต่เราไม่สามารถหาสิ่งเหล่านั้นได้ และบางทีเราอาจจะพบว่าเราอาจจะกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างบ้านที่สูญเสียไปนั้นขึ้นมาใหม่ แต่พระคัมภีร์กำลังบอกว่าบ้านนั้นมีอยู่จริง ก็คือต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราหนีมาเท่านั้น เราจะเห็นประเด็นของการหลงถิ่นได้ในพระคัมภีร์เป็นช่วงๆ ตั้งแต่อาดัมเอวาที่ต้องออกจากสวนเอเดน คาอินที่ต้องร่อนเร่พเนจรออกไป ยาโคบที่ต้องหนีจากครอบครัวไป แม้แต่ถึงยุคของโยเซฟ พวกเขาก็ต้องไปอยู่ที่อียิปต์ ต่อมาดาวิดก็มีชีวิตที่ต้องลี้ภัย อิสราเอลท้ายที่สุดก็ถูกจับเป็นเชลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ในพระคัมภีร์บันทึกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับเรื่องการพลัดถิ่น เพราะว่าใจความของพระคัมภีร์ต้องการจะบอกว่ามนุษยชาติคือกลุ่มที่พลัดถิ่นและต้องการจะกลับบ้าน เราจะเห็นการพยายามอพยพกลับไปเป็นครั้งย่อยๆ หลาย ๆ ครั้งในพระคัมภีร์ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนที่สำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตามที่ผู้เผยพระวจนะได้บอกไว้ว่าจะเป็นการกลับบ้านครั้งสุดท้ายที่ทุกๆ คนแสวงหา เหตุผลหนึ่งก็คือสภาพที่เสื่อมลงภายในตัวมนุษย์เอง ทั้งชาวอิสราเอลและมนุษยชาติโดยทั่วไปยังคงมีความเห็นแก่ตัว มีความเย่อหยิ่งและความบาป เหตุผลที่ 2 ก็คือสภาพที่เสื่อมสลายอยู่รอบๆตัวมนุษย์ การที่เรายังรู้สึกพลัดถิ่นหรือว่าไม่เหมือนอยู่บ้านนั้น ก็เพราะว่ารอบๆโลกเรามันเป็นโลกที่กำลังเสื่อมสลายอยู่ การพลัดถิ่นมันไม่ได้เกิดแค่ภายในตัวมนุษย์เท่านั้น แต่พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเราก็อยู่ในโลกที่มันเสื่อมลงด้วยเช่นกัน เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและภัยธรรมชาติแบบนี้ ฉะนั้นการกลับบ้านครั้งสุดท้ายจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด ทั้งในธรรมชาติของมนุษย์ และสภาพของวัตถุต่างๆ ในโลกนี้ด้วย ในช่วงเวลาของพระเยซู ชาวอิสราเอลก็ยังอยู่ในการพลัดถิ่น พวกเขารอคอยแล้วก็อธิษฐาน ขอพระเจ้าจะทรงส่งกษัตริย์ผู้ที่จะมากอบกู้อิสราเอล จะเป็นคนที่เขารู้จัก เป็นคนที่เขายอมรับ และสุดท้ายจะมากอบกู้ประเทศชาติของพวกเขา แล้วพระเยซูก็ทรงปรากฏตัวขึ้น และประกาศว่าพระองค์ทรงนำแผ่นดินของพระเจ้ามา แต่ว่าพระองค์กลับไม่ได้มีอะไรเหมือนที่พวกเขาคาดหวังไว้เลย ในช่วงเวลาที่พระเยซูทรงทำงาน เราเห็นว่าพระองค์ทรงร่อนเร่ พระองค์ทรงไปตามที่ต่างๆ พระองค์ทรงบอกว่าหมาจิ้งจอกยังมีโพรง และนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่จะวางศีรษะ และถึงในช่วงท้ายที่สุดของพระเยซู พระองค์ก็ทรงถูกตรึงกางเขนอยู่นอกเมือง เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง เพื่อบอกว่าพระองค์ทรงถูกชุมชนปฏิเสธ พระองค์ทรงเสด็จมาและพบกับการพลัดถิ่นที่เราควรจะได้รับ แต่พระเยซูไม่ได้ทรงสิ้นพระชนเท่านั้น พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาในวันที่ 3 และพระองค์ทรงทำให้ความตายหมดสิ้นอำนาจไป ตอนจบของเรื่องบุตรน้อยหลงหายมีการเลี้ยงฉลองที่ลูกได้กลับบ้าน และในตอนจบของพระธรรมวิวรณ์เล่มสุดท้ายของพระคัมภีร์ จุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์ ก็มีงานเลี้ยงฉลองเป็นงานอภิเษกสมรสของพระเมสสโปดก คือพระเยซูผู้ทรงสละชีวิตเพื่อไถ่บาปของโลกนี้ เพื่อที่เราจะได้รับการอภัยและถูกต้อนรับกลับบ้าน งานเลี้ยงนั้นจะเกิดในเยรูซาเล็มใหม่ พระคัมภีร์บอกว่าเมืองนั้นเต็มด้วยพระสิริของพระเจ้า จะมีต้นไม้ที่ใบสามารถใช้รักษาโรคได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเห็นภาพของต้นไม้แห่งชีวิตที่อยู่ตั้งแต่แรกในสวนเอเดน ทั้งโลกจะกลายเป็นสวนของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ความตายและความทุกข์ทรมานจะหมดสิ้นไป พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยด และเราทุกคนจะไม่ต้องพลัดถิ่นอีกต่อไป พระเยซูได้ทรงทำให้โลกเป็นบ้านที่สมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่ง บทเรียนในวันนี้ได้ reset ความคิดอะไรของเรา บ้านที่เราโหยหา ความปรารถนาลึกๆในใจของเรา เราพบได้ที่ไหน ขอให้เราได้มีโอกาสตั้งจุดโฟกัสของชีวิตเราใหม่อีกครั้งหนึ่ง ว่าเรากำลังเอาความหวังและสายตาของเราไปที่ไหน ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่ง เมื่อเรารู้จักพระองค์ เราเรียนรู้ว่าเราเป็นคนที่ตัวเล็กนิดเดียว แต่แม้ว่าเราจะตัวเล็กแค่นี้ แต่ความห่วงใยของพระองค์ที่ทรงมีให้เรานั้นถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา และเราชื่นชมยินดีที่เราได้อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ วันนี้ขอพระองค์จะทรงให้เราตั้งสายตาของเรา และความหวังของเราไว้ที่พระองค์ และการรอคอยการกลับมาของพระองค์ เราจะใช้ชีวิตต่อไปด้วยความหวังความเชื่อและความรักเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP 6 ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะรักพระเจ้ามากขึ้น แล้วก็รักคนอื่นๆมากขึ้น เมื่อได้พบความหวังในพระเยซูเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือชื่อว่า The Prodigal God นะครับ เขียนโดย Timothy Keller นะครับ พิมพ์โดยกนกบรรณสารนะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณคลิปสวยๆ จาก The Bible Project ด้วยเช่นเดียวกัน EP หน้านะครับ เป็น EP ที่ 7 แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็น EP สุดท้ายของซีรีส์นี้ The Prodigal God คาดหวังและอธิษฐานเผื่อที่ทุกๆคนจะได้ซาบซึ้งในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากๆ แล้วพบกันใน EP ที่ 7 นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ